มองไปที่ภาพว่าภาพชื่อว่าอะไรก็ทำท่าทางให้สามเณรที่นั่งอยู่เนี่ยตอบให้ถูกให้ได้ อ้าว
ทายเลยพีพีทายเลยลูก
ลูกยกสูง
ยกสูงยกสูงไว้ จะเห็น
อ้าว
กระทิง
โอ้เก่งมากเก่งมาก
โอ้
เอาพร้อมยังพร้อม
อ้าวพร้อม
อ๋อมันเป็นยังไงนะเนี่ยมันเป็นยังไงนะเนี่ยโอ้โหโอ้
สกอร์เปียนภาษาไทยแมงป่องปะ
ภาษาไทยคือ
เออเก่งมากนะ
อ๋อ อัน
พร้อมแล้วห้ามพูดนะคนถือเห็นแล้วก็ห้ามพูดอ้าว
อยากซะด้วย
อ้าว
อุ้ย
นี่อะไรเนี่ย
ใช่นกไหม
กระพือ
นกผิด มีปีกเหมือนนกแต่ไม่ใช่นก
เดี๋ยวได้ทำตัวตัวเล็กๆเล็ก
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้
อ่า อ้าว
อันนี้นี่อันนี้
อ่านี่อะไรนี่อะไร
ซอมบี้
อ่ะ
ซอมบี้ปีก โอ้ยหนักกว่าเดิมอีก พี่เรา
อ้าวผีถูกคำแรกแล้วอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
เอ อได้แล้ว เราล้างหน้าแปรงฟันแล้วทำอะไรต่อก่อนไปโรงเรียน
ผีอะไร ผีอะไร
อาบน้ำ โอ้ย ผีอาบน้ำผีอาบน้ำ
อาบน้ำเสร็จสวมอะไร
ผีเสื้อผ้า
ผีเสื้อผ้าตัดคำว่าผ้าออก
เออเหลืออะไร
เหลือผีอะไร
ผี ผ้าผ้าผ้า เอ้ยลืม ผีเสื้อผีเสื้อ โอ้ย อยากจะทุบหัวตัวเอง ผีผ้า